สวัสดีพี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี รวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ วันนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็จะพาพี่น้องนะคะ มาชมการให้อาหารของลูกกบนะคะ ของฟาร์มลูกอ๊อดเองนะคะ คนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะให้อาหารลูกกบนะคะ นั่นก็คือการผสมอาหารนะคะ นั่นก็คือเราเตรียมหัวอาหารนะคะ ที่จะให้ลูกกบนะคะ แล้วก็นำวิตามินนะคะ พร้อมด้วยกับน้ำนะคะ มาหยอดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนกว่าวิตามินจะซึมเข้าไปในเม็ด หัวอาหารนะคะ หลังจากนั้นเราก็พักไว้สักครู่นะคะ เราก็จะนำไปให้ลูกกบนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยจ้า ค่ะและนี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการให้อาหารลูกกบของลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะเราก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านรวมไปถึงคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดฟาร์มกบก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ